ชีวิตวัยเด็กนะคะก็ยังไม่มีความฝันเลยค่ะว่าอยากเป็นอะไร มีแต่แบบว่าฟังวิทยุกับคุณยายเพราะว่าคุณยายจะเปิดทุกวันทั้งตอนกลางวันแล้วก็ตอนก่อนนอนค่ะ ก็เลยแบบซึมซับเสียงวิทยุของคุณยายจนทำให้ตัวเองแบบว่าชอบร้องเพลง ตอนนี้ค่ะ มันเป็นเพลงแบบว่า <laughs> เก่าๆค่ะ เพลงหมอลำเพลงลูกทุ่งเก่าๆค่ะกุหลาบแดงของพี่มนต์แคนอะไรประมาณนี้ค่ะ สายวันที่สิบสี่กุมภายังจำไอ้จื้อชายที่ถือดอกไม้มาให้ซื้อหยังคิดเบิ่งครั้งเฮานั่งคุยกันเคยเอาหัวนุนตากผักพิงอิงร่าง ยังจำได้หรือว่าลืมแล้วบ่สาธุเด้อคือพ่อวันนั้นแน่ไข หัวใจที่มอบให้นางกุหลาบสีแดงวันรักวาเลนไทน์ดวงจิตของน้องสบายดวงจิตของน้องสบายถึงเป็นกระต่ายไม้จันก็ยอมซ้อมเมื่อใดสิล้นเมื่อใดสิเดินล่วงจากบนฟ้ากระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาวันไหนจันทราจะลงล้นพื้นดิน
น้องยังจะได้คิดพอกันแน่ ยิ่งเป็นยามแลงยามฟ้าสิครามคงให้เป็นยาม
ทำรับงานร้องเพลงค่ะ เป็นนักร้องอิสระค่ะ ทั้งรถแห่แล้วก็เวทีลำซิ่ง ครั้งแรกเริ่มที่หนูได้ไปร้องรถแห่ก็คือมีเพื่อนค่ะ เป็นเพื่อนเป็นนักดนตรีวงรถแห่ แล้ววันนั้นเหมือนนักร้องเขารีบไปงานต่อ เพื่อนก็เลยบอกว่ามาช่วยหน่อย ก็เลยไปร้องช่วยค่ะ หลังจากนั้นมาก็คือแบบว่าทางผู้จัดการหรือว่าหัวหน้าวงก็เห็นแววแล้วก็ให้หนูไปด้วยตลอดค่ะ
ที่เราเคยมีคนสนใจแต่ไม่ไหวเราก็หมดหมดใจจริงเนาะแต่เราเป็นแม่น้อยก็บอกให้โซ่ชั่วชั่วก็ น้องบอกเข้าใจเอ้ย
เพราะว่าหนูจะเลือกรับงานเฉพาะวันที่ไม่ตรงกับวันเรียนค่ะ หรือว่าแบบตรงกับวันศุกร์อย่างนี้ค่ะ เดือนหนึ่งก็จะ เกินก็เกินสิบห้าวันอยู่ค่ะที่มีงาน ถ้าเลือกรับงานนะคะ แต่ถ้าแบบว่าเลือกรับงานกลางคืนก็น่าจะมีทุกวันค่ะ แต่ว่า เกินก็ต้องไหวเรียนด้วยค่ะ ถ้าเป็นงานที่ดึกๆค่ะ กลับมาหนูก็จะเอาเสื้อผ้าไปซักค่ะ แล้วก็อาบน้ำรอระหว่างซักเสื้อผ้าค่ะ จากนั้นก็เอาเสื้อผ้าไปตากแล้วก็อาบน้ำนอน ก็ตื่นมาเรียนปกติ เพราะว่าหนูรู้สึกว่า หนูมีความสุขกับงานที่หนูทำมันมันไม่เหนื่อยค่ะ ถ้าเหนื่อยอาจจะเป็นเหนื่อยเต้นมากกว่า ปวดตัวมากกว่าค่ะ